ภูฏาน ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งเทือกเขาหิมาลัยที่สูงตระหง่านสลับซับซ้อน ภูฏานในสายตาชาวโลกถูกขนานนามว่าดินแดนมังกรสายฟ้า ที่โอบล้อมด้วยภูเขาและพื้นที่ป่าท่ามกลางความเงียบสงบ เปรียบเสมือนปราการมหึมาที่ปกป้องบ้านเมือง ทำให้ยากยิ่งจะเยือนย่างเข้าถึง แต่ความอ่อนน้อมของผู้คนและไมตรีจิตมิตรภาพ กลับเป็นดั่งการเชื้อเชิญและต้อนรับผู้มาเยือน ผู้คนในภูฏานมีความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาพุทธเป็นส่วนมาก มีศาสนสถานมากมายในภูฏาน มหาสิทธาปัทมสัมภวะคุรุรินโปเช พระนามท่านแปลว่าผู้เกิดจากดอกบัว เป็นวัชราจารย์ผู้เผยแผ่พุทธศาสนาสายวัชรยาน นิกายยิงมาปะ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ คุรุรินโปเช เป็นพระนามเรียกขานเพื่อยกย่องท่านเป็นครูอาจารย์ผู้ประเสริฐสุด ท่านเป็นอริยบุคคลผู้ได้รับความเคารพบูชาอย่างยิ่ง จากพุทธศาสนิกชนฝ่ายมหายาน ทั้งในทิเบต เนปาล ภูฏาน และประเทศใกล้เคียง มีรูปเคารพอยู่ทั่วไปให้กราบไหว้บูชาขอพร จากอดีตจนถึงปัจจุบันกว่า หนึ่งพัน ปีไม่มีเสื่อมคลาย หนึ่งในศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์ของประเทศภูฏาน วิหารถ้ำโกเอ็นเชอปูเน เป็นจุดหมายของผู้แสวงบุญมานานนับร้อยปี เพื่อบูชาขอพรเรื่องการมีอายุยืนยาว และเป็นที่ประดิษฐานขององค์คุรุรินโปเช ปางประทานพร เชื่อกันว่าการมาบูชาสวดมนต์ภาวนาที่นี่จะทำให้ได้พรอันวิเศษสุดทั้งทางโลกและทางธรรม คณะผู้ดำเนินงานร่วมกับสภากาชาดไทยและอาจารย์วันชัยรุยอารีได้อัญเชิญพระบรมธาตุและมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากทั่วแผ่นดินภูฏาน ซึ่งเป็นมรดกล้ำค่าของราชวงศ์ภูฏาน โดยได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระพันปีเชอริงเพมวังชุกแห่งภูฏาน ได้มอบหมายให้ฉัตรชัยแผ่นผาเป็นประติมากรผู้ออกแบบรังสรรค์ผลงานอันวิจิตรงดงาม โดยได้นำมหามวลสารอันศักดิ์สิทธิ์วิเศษคุณบรรจุในองค์มหาสิทธาปัทมสัมภวะคุรุรินโปเชที่จัดสร้างใหม่ทุกองค์ จนปรากฏเป็นองค์มหาสิทธาปัทมสัมภวะคุรุรินโปเชศูนย์รวมความมหัศจรรย์และความงดงามแห่งจิตวิญญาณและความศักดิ์สิทธิ์แห่งพรสามประการอายุวัฒนะวรรณะเรืองรุ่งพร้อมซึ่งปัญญา โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างองค์มหาสิทธาปัทมสัมภวะคุรุรินโปเชเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและประเทศภูฏาน รวมทั้งดำเนินการก่อสร้างวิหารโกเอ็นเชอปูเนณประเทศภูฏานให้บรรลุเป้าหมายเสร็จสมบูรณ์เพื่อเป็นศาสนสถานไว้สักการะบูชา รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งจะมอบสมทบทุนโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจะเสด็จเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินร่วมพิธี พร้อมสมเด็จพระพันปีเชอริงเพมวังชุกแห่งราชวงศ์ภูฏาน ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารวัดโพวันจันทร์ที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีโดยจัดสร้างวัตถุมงคลสองรูปแบบ หนึ่ง ประติมากรรมองค์มหาสิทธาปัทมสัมภวะคุรุรินโปเชเป็นองค์ตั้งบูชาผลิตจากบรอนซ์ขนาดหน้าตัก สี่ นิ้วความสูงรวมฐานหินอ่อนขนาด สิบเก้า นิ้วน้ำหนักรวม เก้า กิโลกรัมจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ องค์ละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอง องค์มหาสิทธาปัทมสัมภวะคุรุรินโปเชเนื้อเงินชุบทองคำขาวและชุบนาคส่วนขององค์พระตราราชสำนักและวิหารด้านหลังผลิตจากทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทองรวม หนึ่ง บาทจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสาม องค์ องค์ละ หนึ่งแสน แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผู้มีจิตศรัทธาต้องการอัญเชิญไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลสูงสุด สามารถติดต่อได้ที่สภากาชาดไทยและบริษัท Freshairfestival จำกัด